ก่อนจะมาเป็นจังหวัดศรีสะเกษที่เรารู้จักในวันนี้ ที่นี่เคยเป็นป่าดงดิบที่เต็มไปด้วยช้างป่าเก้งกวางและสัตว์นานาชนิด มีกลุ่มคนที่เรียกตัวเองว่าสวยหรือกวยอาศัยอยู่ และพวกเขาเก่งมากในการจับช้างป่ามาเลี้ยง แต่จุดเปลี่ยนสำคัญเกิดขึ้นในปี สองพันสามร้อยสอง เมื่อช้างเผือกของพระเจ้าอยู่หัวแห่งกรุงศรีอยุธยาหนีออกจากโรงช้างหลวง พระองค์ส่งทหารเอกสองพี่น้องออกติดตาม จนมาเจอชาวสวยที่นี่ และด้วยความสามารถของพวกเขาทำให้จับช้างเผือกกลับคืนมาได้สำเร็จ ด้วยความดีความชอบครั้งนี้ พระเจ้าอยู่หัวจึงยกบ้านปราสาทสี่เหลี่ยม ดงลำดวนขึ้นเป็นเมืองขุขันธ์ซึ่งมีความหมายว่าเมืองป่าดง และแต่งตั้งหัวหน้าชาวสวยเป็นเจ้าเมือง ต่อมาในปี สองพันสามร้อยยี่สิบห้า ได้มีการแยกพื้นที่ตั้งเป็นเมืองศรีสะเกษขึ้นมา ผ่านร้อนผ่านหนาวมาถึง หนึ่งร้อยห้าสิบหก ปี ในปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบเอ็ด รัฐบาลจึงประกาศเปลี่ยนชื่อจากจังหวัดขุขันธ์มาเป็นจังหวัดศรีสะเกษอย่างที่เรารู้จักกันในปัจจุบัน